สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋ามาได้จ้ากินขนมกับพี่เนเน่ ไอ้นี่กินอะไรอ่ะ
นี่มันยาวๆค่ะ
กินที่มันยาวๆใช่ไหมคะ
ไม่เห็นไหมคะ
เห็นค่ะ
มันยาวๆแบบนี้
ลองกินให้ดูสิคะ หนูไปซื้อที่เซเว่นเหรอ
มาได้
กินขนมที่มันยาวๆค่ะวสันพี่น้องของมักเพิ่น กินค่ะ โอ้มื้อนี้แดดร้อนพี่น้องจ๋า แดดร้อนค่ะ อบอ้าวเนาะ อร่อยไหม <laughs> อร่อยไหมคะ น้ำเหรอเดี๋ยวแม่เอาให้เอ้า อ๋อของเน่เหรอเดี๋ยวแม่กินเดี๋ยวแม่กินค่ะ เอากินให้ดูสิ ว่าอร่อยไหมว่าน่ะ
อยาก
เปรี้ยวซาน อุ้ย เพิ่นได้กินของมาเพิ่นยิ้มหน่อยยิ้มใหญ่พี่น้องเอ้ย ค่ะ
มันขาด
อะไรมันขาดคะ
อันนี้มันขาด แล้วมันจะกัดมันขาด
ลูกอมมันขาดอะคะ
ไม่ใช่
เคี้ยวทีละหน่อยนะลูกนะระวังติดคอมันเหนียวเหนียวเคี้ยวนิดๆแล้วก็เคี้ยวให้ละเอียด โอเคไหมคะ
แต่หนูทำให้ดูนะคะแต่หนูแกะให้ดูนะคะ
เดี๋ยวหนูแกะให้ดูนะคะสันพี่น้อง คลิปนี้กับบะมี่หยังค่ะพี่น้องจ๋าเล่นกับสาวๆค่ะ คลิปเล่นกับสาวๆ <laughs> เอา ร่วงเลย เดี๋ยวตอนเย็นกินตับดีกว่านะ ตับต้มเดี๋ยวแม่ไปต้มตับให้กินหวาย <laughs> ฟันกับผู ว่าหมดแล้วเหรอว่าน่ะ เอา
ไม่
หมดโอ้ยแม่ก็ง่วงพี่น้องเลย
แม่ว่าอยากได้แม่
เอาเหรอ
แม่แกะได้ไหม
สวัสดีค่ะ โอ้ยเดี๋ยวแขนหลุดเดี๋ยวแขนหลุดสวัสดีค่ะหลุดใจเอ๊ะ กินข้าวกับอะไรคะ
กินข้าวกับ
กินข้าวกับอะไรคะวันนี้
กับ
ตับต้มใช่ไหมคะตับต้มไม่เจ็บคอไม่เจ็บคอลูก ตอนเย็นข้าวกับตับต้มเนาะ
หนูจะเอาไป ได้ไหม
ได้ค่ะ
ไม่กินเปียกตับต้มได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้ไหม
ไม่วาง โอ้ย และแตกเซลเซลอยู่พี่น้องเอ้ย จักเสียงยังเป็นเสียงยัง วุ่นวายค่ะ คนน้อยก็แอ่ววุ่นวาย บังบาย บังบายอยู่นั่นใช่ไหม นอนกินนมดีๆ ค่ะ กินหม่ำดีๆ เลย วุ่นวายอยู่ค่ะ แตกเซลเซลอยู่ ไม่มีคำว่าเงียบเหงาค่ะพี่น้อง ม่วนกุ๊บอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> มื้อนี้แม่ยังไม่ได้กินข้าวเด้อจ้าพี่น้องจ๋า ข้าวเช้ายังบ่ทันได้กินเลยจ้า เด็กน้อยวุ่นวายค่ะพี่น้อง สาวน้อยโตฮ้อนค่ะพี่น้อง เช็ดตัวเอายาให้กิน มื้อเช้านี้คือทรงสีฮ้อนๆ สิดอกว่าวุ่นวายกันอยู่นี่ แต่ว่าก็ยังดื้อได้อยู่ค่ะ บ่ซึมค่ะ ดื้อมึนได้เหมือนเดิม <laughs> อ๋อ ทาแป้งให้แม่ หอมไหมคะ ทาให้แม่ หอมไหม โอ้ย เล่นสมมุติ โอ้ย นอน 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 อ่ะ เออ โอ้ย เอ้ย เล่นสมมุติทาแป้งกันค่ะพี่น้องเอ้ย สาวๆ สมมุติมาทาแป้งกับแม่ หอมดูสิ หอมไหม
หอม
<laughs>